สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเอ่อ energy system ในร่างกายมาแล้วนะคะจำได้ไหมเอ่ยว่ามีอะไรบ้างนะ ลองมาดูในตารางนี้เขาพูดอยู่แล้วนะว่ามี energy system อะไร มีนี่ไงคะ เอ ที พี ซี พี จำได้ไหมนะหรือ Alactic Anaerobic System คือระบบที่ให้พลังงานสูงในระยะเวลาอันสั้นนั่นเองใช่ไหมคะนะเหมือนตรงนี้ก็คือ sprinting นั่นเองใช่ไหมเนี่ยกิจกรรมที่ใช้นะคะก็คือกิจกรรมที่ระยะเวลาสั้น short แต่ว่า high intensity นั่นเองเนาะอันนี้เราได้พูดถึงไปแล้วนะคะ อันที่สองก็คือ glycolysis จำได้ไหมคะ glycolysis คือระบบที่มาต่อหลังจากระบบนี้ใช่ไหมคะ glycolysis หรือเรียกอีกอย่างว่า lactic นะครูเขียนผิดนะ lactic ไม่ใช่ lactic นะ lactic acid anaerobic energy system ก็คือเป็นระบบที่ให้พลังงานที่อยู่ในระดับปานกลางนะคะ ก็คือยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมที่เป็น moderate intensity คือมีความรุนแรงอยู่ในระดับกลาง ยกตัวอย่างเช่น middle distance running คือการวิ่งในระยะกลางนั่นเองเนาะ หรือในจังหวะที่เราหลังจาก sprint ไปแย่งลูกบอลมา แล้วเราก็วิ่งต่อเพื่อที่จะกระชากบอลไปในทิศทางที่เราต้องการก่อนที่เราจะส่งไปให้เพื่อนนั่นเองนะ ระบบเนี้ยก็คือ glycolysis นั่นเองนะคะจำได้ใช่ไหมคะ โอเค สุดท้ายนะคะก็คือระบบ anaerobic system ไม่ใช่ anaerobic ครูพูดผิด aerobic energy system คือระบบที่ใช้ออกซิเจนนั่นเองนะคะ ระบบที่ใช้ออกซิเจนอย่างเดียวเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะให้พลังงานที่ไม่สูงพลังงานต่ำนะคะ แต่ว่าอยู่ได้ยาวนานที่สุดนะ เพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับกิจกรรมที่เป็น endurance event นะคะ endurance ก็คือทำได้นานๆ ใช่ไหมคะ อย่างเช่น marathon running นั่นเองก็คือระบบนี้จำได้ไหมคะนะครูได้อธิบายไปแล้วเนาะในตารางนี้นะคะ energy system นะอันที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะก็จะค่อยๆอันนี้คือสลับกันเนาะตัวที่อยู่ล่างสุดเนี่ยจะให้พลังงานอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ สิบห้าถึงยี่สิบ วิใช่ไหมคะ ตัวไกลโคไลซิสอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ หกสิบ ถึงเก้าสิบ วิเนาะจำได้ใช่ไหมคะ อันบนสุดนี่ก็นั่นเลยอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีถึง สองร้อย ประมาณนี้นะคะ โอเค อันนี้คือการทบทวน ทีนี้ฝั่งนี้นะคะ มันก็จะเชื่อมโยงกับฝั่งนี้เหมือนกันนะ มันคืออะไร เราจะพูดถึง muscle fiber นะคะ ก็คือกล้ามเนื้อ เส้นใยกล้ามเนื้อ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกันนะคะ เส้นใยกล้ามเนื้อ ถ้าจำได้เนาะ กล้ามเนื้อของมนุษย์เราเนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วยเส้นใยที่เป็นไฟเบอร์อยู่จำนวนมากเลย พันกันอยู่ในเมทริกซ์หรือว่าเป็นมัดกล้ามเนื้ออันเล็กๆนะคะ ซึ่งอยู่ในกล้ามเนื้อของเรา และภายในกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า myofibrils นะคะ myofibrils ก็คือเป็นมัดที่เล็กลงไปอีก นะและภายใน myofibril ก็มีสิ่งที่เล็กที่สุดก็คือโปรตีนนั่นเองนะคะโปรตีนนะคะชื่อแอคตินนะคะแล้วก็ไมโอซินอยู่ในนั้นนั่นเองเนาะอย่างไรก็ตามเนี่ยอันนี้คือโครงสร้างของกล้ามเนื้อนะคะซึ่งครูได้อธิบายไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะไปดูเอานะแต่ทีนี้เนี่ยไอ้กล้ามเนื้อที่เรามีเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดสามแบบนะคะกล้ามเนื้อสามแบบใช้สำหรับกิจกรรมที่แตกต่างกันเห็นไหมก็แบ่งออกเป็นตามระดับพลังงานที่เราได้เรียนมานะคะ ทีนี้เนี่ยเราเริ่มจากกล้ามเนื้อแบบ ที่หนึ่งก่อนก็แล้วกันนะคะ อ่าทีนี้มันจะสลับกันอย่างนี้เนาะฝั่งนี้จากล่างขึ้นบนใช่ไหมฝั่งนี้จากบนลงล่างแต่มันจะไปด้วยกันอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะ ประเภทที่หนึ่งก่อนอ่ะดูชื่อมันนะ type หนึ่ง ประเภทที่หนึ่งนี่คือเลขหนึ่งนะ type หนึ่ง ชื่อว่า slow twitch oxidative เห็นคำว่า slow รู้แล้วแปลว่าช้าใช่ไหม oxidative ก็คือใช้ออกซิเจนนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยประเภทที่หนึ่งคือเส้นใยกล้ามเนื้อซึ่งเหมาะสำหรับการออกกำลังกายที่แบบไม่ต้องวิ่งเร็วมากช้าๆหรืออาจจะเป็นกิจกรรมที่แทบไม่ได้ออกแรงเลยอะไรประมาณนี้นะคะอย่างเดินเล่นดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะหรือแบบนอนอะไรก็ว่าไปนะซึ่งตรงเนี้ย speed of contraction speed แปลว่าความเร็ว contraction แปลว่าการบีบรัดจำได้เนาะ speed ในการที่มันจะบีบรัดตัวมันเนี่ยมันก็จะต่ำแน่นอนอยู่แล้ว slow มันช้าใช่ไหมคะบีบช้า ถัดมา force produced force คือแรงแรงที่ผลิตขึ้นนะในเมื่อมันทั้งต่ำทั้งช้าทั้ง oxidative แรงมันก็เลยน้อย low แปลว่าต่ำนะแรงน้อยนะคะแต่สิ่งที่มัน มีความสามารถสูงก็คือนี่ค่ะช่องนี้ resistance to fatigue นะคะคำนี้ fatigue แปลว่า เหนื่อยล้านะคะ คือคำว่า resistance แปลว่าต้านทาน ในเมื่อมันให้พลังงานก็น้อยบีบก็ช้านะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยต้านทานความเหนื่อยล้าได้สูงมากคือพูดง่ายๆกล้ามเนื้อประเภทนี้เหนื่อยช้า อะไรก็ตามที่ resistant to fatigue แล้วมันเอ่อมันทนได้นาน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 มันจะไม่ค่อยเมื่อยตรงนั้นอะแสดงว่า resist resistant to fatigue อะมันก็จะสูงนั่นเองนะมีความต้านทานสูงต่อความเหนื่อยล้านั่นเองนะคะตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็นความต้านทานต่อ ความเหนื่อยล้านะคะสูงมาก นะดังนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อประเภท type หนึ่งเนี่ยมันก็จะเหมาะกับกิจกรรมที่เป็น aerobic energy system นั่นเองอ่าเข้าใจใช่ไหมนะอันนี้คือประเภทที่หนึ่ง นะคะเอาล่ะทีนี้ข้ามมาประเภทที่สองบ้างนะ type ทู เอ นี่คือเลขสองนะขีดขีดสองอันเนี่ยนะ ทู เอ Type ทู เอ ชื่อของมันคือ fast คือเร็ว twitch oxidative นะ ก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกทวง twitch อะไรเนี่ย เอาแค่จำชื่อมันก็พอนะ fast twitch แล้วก็มี oxidative คือยังใช้ออกซิเจนด้วยนะคะ เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะ อย่างไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มที่บิดเร็วและเริ่มบิดเร็ว เห็นไหม speed of contraction บิดเร็วมาก fast ถูกไหมคะ force produced นะ พลังงานที่ผลิตขึ้นอยู่ในระดับปานกลางนะ แล้วก็ resistance to fatigue ความการต้านทานต่อความเหนื่อยล้าของมันคือ fair fair นี่ก็คือปานกลางนะ fair กับ medium เนี่ยแปลเหมือนกันคือปานกลางไม่มากไม่น้อยนะคะ แน่นอนแสดงว่า type ทู เอ เนี่ยไอ้ muscle type ทู เอ เนี่ยมันก็ใช้พลังงานในระบบ glycolysis นั่นเองนะเข้าไหมเข้าใจใช่ไหมคะ โอเค สุดท้าย type ทู บี นะคะ ทู บี เป็นแบบ fast เหมือนกันมันเลยชื่อ ทู เหมือนกันไง ทู คือ fast นะคะ แต่ ทู เอ คือเอ่อความเร็วเออไม่ใช่ความเร็ว ทู เอ เนี่ยก็คือเป็นแบบที่ให้พลังงานแบบปานกลาง แต่ถ้าเป็น ทู บี นี่คือให้พลังงานสูงเลยนะคะ เพราะชื่อของมันคือ fast twitch glycolytic จริงๆ glycolytic เนี่ยนะเอ่อมันเป็นมันเป็นเอ่อส่วนที่แบบผลผลิตของมัน เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังอีกที ไอ้ตัวเนี้ยนะ ไอ้ตัวเนี่ยที่ครูทำเครื่องหมายไว้ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันถึงเป็นชื่ออย่างนี้นะคะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ type ทู บี ก็คือบิดเร็วใช่ไหม speed of contraction นะคะ บิดเร็วมาก fast พลังงานที่ให้ force produce เนี่ยก็ high เลย อันนี้ถือว่าสูงที่สุดเลยนะคะ แต่ว่า resistant to fatigue การต้านทานต่อความเหนื่อยล้าของมันจะต่ำมากนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีการ build up of lactic acid build up คือสร้างนะ ก็คือมันมีแนวโน้มว่าจะสร้างให้เกิด lactic acid นะ มันก็เลยให้พลังงานเร็ว เออ ให้พลังงานเร็วมาก สูงมาก แล้วก็เหนื่อยง่ายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อแบบ ทู บี เนี่ย มันก็เลยใช้พลังงานแบบ เอ ที พี ซี พี นั่นเองนะคะ โอเค อันนี้เข้าใจเนาะ พอจะมองเห็นภาพใช่ไหมคะ ว่ามันเกี่ยวโยงกันยังไง ทีนี้เนี่ยกลับมาสู่ตรงจุดที่ครูทำดอกจันไว้นะ พูดง่ายๆว่าระบบ เอ ที พี ซี พี เนี่ยนะ มันคือระบบที่เราใช้ในเวลาที่เราออกแรงสูงนะคะ ในระยะเวลาอันสั้น ผลผลิตของ เอ ที พี ซี พี ที่ได้เนี่ยคือมันไปเรียกเอากรดแลคติกมาใช้ อ่า ไปไม่ใช่พูดผิด ไปเรียกเอากลูโคสมาใช้ เขาก็เลยเรียกมันว่าไกลโคไลติก คือในในการใช้พลังงานเนี่ยมันทำให้ผลของมันอ่ะคือเกิดไกลโคไลติก เพื่อที่จะนำไปสู่ระบบที่สอง ตัวนี้ เพื่อที่จะนำไปสู่ระบบที่เรียกว่าไกลโคไลซิสนะ พอทำพอใช้ไกลโคไลซิสเสร็จปุ๊บ มันผลิตกรดแลคติกออกมาร่างกายเหนื่อยล้ามากพอแล้ว สิ่งที่มันต้องการผลจากไกลโคไลซิสก็คือ คุณก็กลับไปใช้ออกซิเจน กลายเป็น oxidative เห็นไหมพอ oxidative ปุ๊บกลับไป คุณก็เลยจะต้องเปลี่ยนระบบไปใช้เป็น aerobic energy system นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็น oxidative โดยธรรมชาติของมันแล้วนั่นเองนะ อันนี้ก็คือหลักการทำความเข้าใจง่ายๆนะคะว่ามันคืออะไร ถ้าใครไม่เข้าใจนะลองกลับไปฟังที่ครูอธิบายทีนึงหรือไปหรือถ้าต้องการให้ครูอธิบายนอกรอบเนี่ยก็สามารถที่จะมาพบครูได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวขอลบออกก่อนนะ เดี๋ยวจะงง โอเค เอาละเพราะฉะนั้นนี่คือ uh, three types of muscle fiber นั่นเองนะคะ มีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะคะ คลิปหน้านะคะ ครูยังจะอยู่ในเรื่องของ uh, three types of muscle fiber อยู่ แต่เราจะพูดถึงว่าวิธีการที่เราเอา muscle fiber type วัน type ทู เอ type ทู บี มาใช้อย่างไรนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ